13 มีนาคม 2563 ฝึกฝนความสงบนิ่ง สามารถสื่อเชื่อมกับความเร้นลับของชีวิตได้ คัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 26 แบ่งปันและอำนวยพร เดือนแห่งความท้าทาย ท่อนที่ 13 ปัญหาทั้งหมดที่เกิดจากโลกภายนอก คือกระจกเงาให้เราส่องตนเอง เมื่อความท้าทายมาเยือน ความสงบนิ่ง คือวิชาการฝึกฝนหลอมหล่ออย่างหนึ่ง คือการฝึกฝนการยอมรับความขุ่นมัว แล้วกลั่นกรองให้ใสสะอาด นี่คือจิตอันกว้างใหญ่ คือวิสัยทัศน์อันกว้างไกล คือความอาจหาญเด็ดขาด และมันคือวิทยายุทธที่แท้จริง หลังความสงบนิ่งแล้ว การเริ่มต้นใหม่ จึงมีความเร็วที่แรงกล้า มนุษย์ต้องเรียนรู้สองประการที่สำคัญมาก คือ 1. การเรียนรู้แปรเปลี่ยนขุ่นมัวให้ใสสะอาด เริ่มต้นจากฝึกฝนอยู่ในความขุ่นมัวเสียก่อน แล้วใช้ความสงบนิ่ง ฝึกฝนให้กลายเป็นใสสะอาด จากใสสะอาดกลายเป็นสงบสุข นี่คือการฝึกฝนวิทยายุทธอย่างแท้จริง 2. เรียนรู้การเปลี่ยนความสบาย เป็นชีวิตใหม่ที่คึกคักมีชีวิตชีวา คือการเดินออกจากโซนสบายของตนเอง เริ่มกระบวนการจากจิตสู่การกระทำ และส่งผลซึ่งกันและกัน นี่คือการฝึกฝนที่เริ่มจากทฤษฎี ไปสู่การปฏิบัติที่เปี่ยมด้วยสติปัญญาล้ำเลิศ การฝึกฝนสงบนิ่ง สื่อเชื่อมกับชีวิตที่ลี้ลับได้ ต้องใช้สรรพคุณของดวงจิตทั้งเจ็ดมารวมกัน คือ จิตสุขุมรอบคอบ จิตเคารพยำเกรง จิตเคารพนอบน้อม จิตสำรวมเคร่งขรึม จิตซื่อสัตย์จริงใจ จิตกว้างใหญ่ และจิตให้อภัย เป็นยาที่นำชีวิตสู่ความมหัศจรรย์ ฝึกฝนได้เท่าไหร่ ความผาสุกก็ได้เท่านั้น ดังนั้น ประเทศจีนได้เลือกสรรความสงบนิ่งและความหนักแน่นมาปิดประตูเมืองเพื่อพิทักษ์ราษฎร นี่เป็นวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ในการเสียสละตนเองเพื่อปกป้องชาวโลก อาจารย์เจ้าเมี่ยวก่อ วันที่ 13 มีนาคม 2563 เจน เมธีภาค แปลภาษาไทย วัชรี วัฒนโภคาสิน ผู้อ่าน